สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ วิดีโอนี้ชาวราศีกันย์ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดเดือนกันยายนวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบกันยายนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์รับชมรับฟังได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ชาวราศีกันย์มาดูกันเลยค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่พรหมญาณอวยพรอวยชัยให้ชาวราศีกันย์ด้วยนะคะ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์บ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง อืม ก่อนที่เราจะเปิดไพ่ทั้ง สิบสอง ใบที่แม่หมอจับนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่พรหมญาณอวยพรอวยชัยอะไรให้คุณในโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ด้วยไพ่ใต้สำรับนะคะ ว้าว พระเทวฤาษี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในทุกด้านนะคะ ขอให้คุณอยู่ในศีลอยู่ในธรรม คุณอาจจะมีโอกาสเดินทางไปทำบุญไหว้พระในหลายๆที่ในโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ขอให้คุณอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง มีเกณฑ์การเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะ ว้าว ไพ่ดีมากประทานพรให้คุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงๆนะคะ เทเอ่อชาวราศีกันย์อ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ชาวราศีกันย์ไพ่วาสนา ใบอะไรอะเทพเสาร์นะคะ เทพเสาร์นะคะ เทพเสาร์อืม <laughs> คือช่วงโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย เทพเสาร์เวลาคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณจะแบบมีความสุขุมรอบคอบทำอะไรด้วยความระมัดระวังนะคะทำอะไรด้วยด้วยความเอ่อ ด้วยความไรเดีย <laughs> คุณจะคุณจะมีมีสติมีปัญญาทำอะไรด้วยความสุขุมรอบคอบอะเออประมาณนี้นะคะ คือสิ่งที่ทุกอย่างที่คุณทำอะมันไม่ได้ได้มาง่ายๆแต่มันจะประสบความสำเร็จอย่างดีทีเดียวนะคะอืมอ่ะไพ่ใบที่สองพระอสุรินราหู พระอสุรินราหูนะคะชาวราศีกันย์นะคะโอ้โห โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้เนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้คุณต้องมีการ เอ่อเครียดกดดันโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะอาจจะมีเงินแบบแปลกๆเงินแบบ เงินแบบที่ต้องเครียดเลยทีเดียวก่อนสิ้นปีนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงใดหรืออะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะมีเหมือนลักษณะว่ามีเงินก็ทุกข์ไม่มีเงินก็ทุกข์อ่ะเพราะฉะนั้น เปลี่ยนใจนะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจถ้ามีเงินก็ใช้ไปไม่มีเงินก็ไม่ต้องใช้ <laughs> เอออ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ถัดไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวแม่หมอจะค่อยๆทยอยสรุปพูดไปเรื่อยๆ เทพอังคารโอ้ ชาวราศีกันนี่ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นี่แหม คือเหนื่อยเหลือเกินอ่ะอืมมันมีความเหนื่อยมันมีความยากมันมีความเครียดกดดันนะ อาจจะแบบ สะสมมาตั้งนานแล้วด้วยหรือเปล่านะคะเราอยากดูเหลือเกินว่าเอ๊ะมันจะไปในทิศทางไหนแต่สามใบแรกเนี่ย คือเหนื่อยอ่ะเหนื่อยเครียดกดดัน มันรู้สึกมันมันปัญหามันเข้ามาเยอะอ่ะอืม ไพ่พระขันธกุมารคือเหนื่อยมานานแล้วตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะคะชาวราศีกันเนี่ย ความเครียดวิตกกังวลเหนื่อยทำอะไรก็รู้สึกว่าทำไมมันมีอุปสรรคเยอะจังประมาณนี้นะคะโห โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย หวังว่าอันนี้จะบอกอดีตนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปดีกว่าไพ่ใบที่ห้าใบที่ห้านะคะหมุนเงิน ช่วงนี้อาจจะมีการหมุนเงินหน่อยนะคะอย่างที่บอกว่ามีเงินก็ทุกข์ไม่มีเงินก็ทุกข์นะคะ แล้วก็อาจจะมีการจับเงินก้อนที่แบบแปลกๆด้วยนะมันไม่ธรรมดาเออ คือเงินที่คุณจะได้จับเนี่ยมันเป็นเงินก้อนมันเป็นเงินที่ ที่ อืมมันเป็นเงินก้อนมันเป็นเงินที่แบบ ที่คุณสมควรจะได้มานานแล้วด้วยเออมันมันเป็นเงินแปลกๆด้วยนะการหมุนเงินครั้งนี้โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้คุณจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนซึ่งมันจะมาแบบแปลกๆอ่ะ มันเป็นเงินที่คุณสมควรจะได้อ่ะแล้วยังไม่ได้สักที โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้จะได้นะคะได้มาแบบแปลกๆด้วยอ่ะ เทพจันทร์ความสับสน วุ่นวายใจ ตัดสินใจไม่ได้ ความเพ้อฝัน อืม คือโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ คุณจะมีความสับสน เครียดกดดัน โอ้โห ชาวราศีกันย์คะ ช่วงสองเดือนสุดท้ายอาจจะเครียดหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อดีกว่าว่า เอ๊ะ มันจะไปในทางทิศไหนหรือยังไง รู้แต่ว่าตั้งแต่เปิดมาเนี่ยมีความสับสน กดดัน เครียดเหนื่อย หมุนเงิน มีปัญหาเข้ามารุมเร้าเยอะทีเดียวนะคะ ชาวราศีกันย์ คือเกี่ยวกับบ้านด้วยนะ เกี่ยวกับบ้านมันมีความเหนื่อย ความกดดัน ความเครียดหมุนเงิน เกี่ยวกับบ้านช่อง การต่อเติม การซ่อมแซม การโยกย้าย มันเหนื่อย มันเลยเหนื่อยอ่ะ มันรู้สึกว่าจะซ่อมบ้านก็มีปัญหา จะย้ายบ้านก็มีปัญหาเข้ามา ซึ่งดูมันทำอะไรก็ยากไปซะทุกเรื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะการเงิน การหมุนเงิน อืมกามเทพใบที่แปด โอ้โห กามเทพใบที่แปด ความรักความอบอุ่นการเริ่มต้นใหม่ มัน มันเหนื่อย มันยากนะคะ เอ่อ ช่วง เอ่อ ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย ชาวราศีกันย์ ถ้าใครนึกถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านช่อง ซ่อมแซม ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ จะเหนื่อยนิดนึง บางทีการเริ่มต้นมันยังเริ่มไม่ได้หรือยังย้ายไม่ได้นะคะ ก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะคะ ประมาณนี้ หรือแม้แต่แบบ เอ่อ การที่จะได้ทรัพย์สินหรือเงินที่คุณสมควรจะได้ หรือมรดกที่คุณสมควรจะได้ก็ค่อนข้างได้มายาก มันมีปัญหามาขัดขวางมาทำให้คุณต้องได้มายากอ่ะ อืม โห เครียดเลย ใบที่เก้า โหพญายมราชนะคะ มันมีการจบ อ่ะ มันน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะว่าไอสิ่งที่คุณวุ่นวายยุ่งยากทับถมมันเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ปัญหาต่างๆ ขึ้นลงขึ้นศาล ปัญหาการเงิน ปัญหาทรัพย์สินที่คุณสมควรจะได้และไม่ได้ มันมีปัญหา โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้ พวกนี้ พวกปัญหาพวกนั้นมันจะจบนะคะ อืม มันจะจบแล้วมีการเริ่มต้นใหม่ อืม มันจะจบนะคะ โอ้ย ค่อยยังชั่ว จบสักที เออ แม่หมอก็ลุ้นอยู่ เฮ้ย มันจะไปในทางทิศทางไหน ดูมีแต่ไพ่ปัญหาและเหนื่อยสารพัดกดดันวุ่นวายใจสับสนในเรื่องการเงินเรื่องทรัพย์สมบัติอะ เออ เรื่องบ้านช่องอะ ประมาณนี้ ซึ่งอะไรที่คิดมันค่อนข้างได้มายาก แต่เดี๋ยวมันจะจบแล้วนะคะ ปัญหาพวกนี้มันจะจบแล้วมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ ไพ่สุพรรณมัจฉานะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยคุณโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ คือเอ่อจะมีผู้หญิง เข้ามาช่วยให้สิ่งต่างๆที่แม่หมอพูดไปปัญหาวุ่นวายใจหรือความกดดันความเหนื่อยความความได้มายากเนี่ยมันจะง่ายขึ้น ด้วยมีคนเข้ามาช่วยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบโอ้โห ปัญหารอบด้านเหมือนกันนะคะ แต่คุณจะได้คนช่วยนะคะ คือ ไม่ว่าจะเป็น โดยเฉพาะชื่อเสียงของคุณน่ะเหมือนมีคนใส่ไฟเยอะมากมายเลยอะชื่อเสียงคุณอะเออ ทำไมวุ่นวายจังเลยชาวราศีกันย์คะขอให้คุณผ่านไปได้นะคะดูเหมือนแบบโหยุ่งยากวุ่นวายใจภาระปัญหาหลายสิ่งโดยเฉพาะชื่อเสียงก็มีแต่คนแบบ พูดพูดไม่ดีใส่คุณทำให้ชื่อเสียงคุณเสียหายด้วยเหมือนกันนะคะอืมแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเหลือ เอ่อแก้ไขหรือ แก้ตัวอะไรประมาณนี้ให้คุณด้วยนะคะเกี่ยวกับการงานการเงินชื่อเสียงนะคะ เรามาดูไพ่สรุปกันว่าไพ่สรุปจะเป็นอย่างไรไปในทิศทางไหนของชาวราศีกันนะคะ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมดูแล้วเนี่ยชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะจะมีการจบและเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกันว่า ความเหนื่อยยากความลำบากนั้นมันจะจบไปในทิศทางที่สรุปแบบไหน โอ้โห สรุปดีมากโอ้ยแม่หมอชื่นใจชาวราศีกันคะคุณชื่นใจได้แล้วนะโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และมันจะจบลงด้วย ความสุข จบลงด้วยดีนะคะโอ้โห อ่ะ จบด้วยพระแม่ลักษมีนะคะการเงิน ที่มั่งคั่งร่ำรวยเสน่ห์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ มีโชคทางการเงินความรักเสน่ห์ดึงดูดสิ่งดีๆคุณจะสวยรวยเสน่ห์หล่อรวยเสน่ห์ คือเสน่ห์คุณมันจะดึงดูด ในสิ่งที่ยากเหนื่อยวุ่นวายมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยสิ้นปีนี้ทุกอย่างมันจะจบและนำมานำพามาซึ่ง ความสำเร็จความดีความสุขของคุณเลยทีเดียวนะคะชาวราศีกันนะคะ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้คุณจะมีการ จบในเรื่องที่เหนื่อยกดดันวุ่นวายใจนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีความไม่ว่าจะเป็นการ การ ทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันติดขัดยากมีปัญหารอบด้านจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณโดยเฉพาะผู้หญิงแล้วมันจะประสบความสำเร็จดีดีทีเดียวนะคะดีเลยทีเดียวนะคะโอ้โห ความเหนื่อยยากของคุณที่คุณ ประสบมานะคะจะจบด้วยไพ่ใบนี้พระแม่ลักษมีนะคะโชคลาภเงินทอง เสน่ห์ของคุณนะคะที่คุณเหนื่อยยากลำบากมาทั้งปีทุกอย่างจะจบลงด้วยความสวยงามแล้วนะชาวราศีกันย์โอ้ยแบบชื่นใจแล้วนะชื่นใจแล้วนะคะความกดดันวุ่นวายใจความเหนื่อยความยากลำบากปัญหารอบด้านของคุณ ที่คุณต้องโหมือระวิงอยากจะแยกตัวออกให้มีหลายมือหลายหน้าเพื่อที่จะทำแก้ปัญหาในทุกสิ่งรอบด้านของคุณจะจบแล้วนะคะแล้วมันจะนำมาซึ่งความสุขความสมหวังการเงินที่ดีความรักที่ดีอ่าประมาณนี้นะคะชาวราศีกันย์โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้ของคุณ จบด้วยดีนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ